สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดกันนะคะ บรรยากาศบ้านๆค่ะ น้ำท่วมเพิ่งจะลดไปเอง ผักบุ้งขึ้นเต็มเลยค่ะ อันนี้มะเขือ มะเขือก็ยังรอดอยู่นะคะ อันนี้ต้นมะนาวนะคะ
บวชมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เหลืองอ๋อยเลย
นั้นก็ขอให้
นี่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งบ้านๆเลยนะคะ
อนุโมทนาบุญกับเจ้าหน้า
รอยน้ำยังอยู่เลย เพิ่งจะลดไปเอง อันนี้หมาค่ะ หมาของเรา ตัวนี้เคยให้หวยถูกมาแล้วนะคะ
แต่วันนี้
อันนี้ต้นมะกรูดค่ะ แล้วนี่ก็มะนาวอีกต้นหนึ่ง
อาทิตย์ตาอุปสมบท
มีต้นมะม่วงแล้วก็มะขามด้วยค่ะ กะเพราก็ปลูกนะคะ ขึ้นง่ายมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาเลขแปะกับไม้นะคะ แล้วลองไปให้หมาคาบดูค่ะ ถูกก็ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะคะ เตรียมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้หมาลองคาบกันดูค่ะ นี่นะคะ อ่า ให้หวยแม่หน่อยเร็ว อ่ะ นี่ คาบเร็ว อืม คาบหน่อยเร็วเร็วเร็ว คาบให้คนดูดูหน่อยเร็ว ให้โชคหน่อยสิ